กับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ สักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ท่านผู้โดยสารที่อยู่ชิดขอบชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ส่งกำลังเสริมไปอีกหนึ่งชุดนะครับ เที่ยวนี้จะเป็นรถพิเศษขนล้อนะครับ ล้อไปเปลี่ยนกับตัวผู้โดยสารที่ตกรางครับ คุณปู่ก็ออกงานเองนะครับ ที่รถแบบนี้ใช้คุณปู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถระบบลมดูดนะครับ เป็นรถรุ่นเก่าแต่หัวรถจากรถใหม่ๆนะครับ จะไม่มีท่อลมดูดใช้งานแล้ว
ล้อใหม่เลยอ่ะล้อพังเลยอ่ะ
แล้วล้อหลุดมา